อยากดู สิบทับห้า ได้เลยจ้า เดี๋ยวมามีจัดให้นะคะ อันนี้จะเป็นข้อเสนอตัวจริงเลยนะคะ ทุนประกันเริ่มต้น หนึ่งแสน บาทนะคะ เบี้ยประกันภัยอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ชำระเบี้ย ห้า ปี เดี๋ยวมาดูความคุ้มครองกันนะคะ ช่องนี้จะเป็นความคุ้มครองแบบขั้นบันไดค่ะ ลองดูนะคะ หนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่แสน แล้วก็ ห้าแสน เป็นต้นไปค่ะ พอครบสัญญาปุ๊บ จะได้เงินก้อนคืนนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ และมีเงินคืนระหว่างทางให้ด้วยนะคะ ปีที่ หนึ่งถึงห้า คืนปีละ ห้าพัน ค่ะ ปีที่ หกถึงเก้า คืนปีละ เจ็ดพัน ค่ะ เบี้ยประกันที่เราจ่ายมาทั้งหมด ห้า ปีนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท หักลบกับผลประโยชน์ตลอดสัญญานะคะ จะได้กำไรอยู่ที่ หกหมื่น นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย โอเคไหมคะ?